ก็วันที่ 27 วันที่ 27 เมษา ที่สวนแสงธรรม ก็จะเป็นวัน มอบทองคำ อีกปีหนึ่ง เราทำผ้าป่า เป็นผ้าป่าเพื่อรำลึกถึงความเสียสละของหลวงตา ความที่ท่านมาเอามาเป็นธุระ ขนาดเป็นพระ ผู้ผ่าน การพิจารณาโลกจนวางโลกได้ แต่ท่านก็ไม่ได้วางความรับผิดชอบ โลกท่านก็เข้ามาเป็นธุระ อันนี้ เราเลยเอาวันที่ 12 เมษาเป็นวันรำลึก ถึงคุณูปการเหล่านี้ ขององค์หลวงตา ซึ่งก็เท่ากับว่าพระเราได้มีโอกาสได้ทำหน้าที่ตอบแทนชาวโลกด้วย เพราะพระจะอยู่ได้ก็อาศัยบรรดาญาติโยมทั้งหลาย ให้การอุปถัมภ์ค้ำชู ทั้งอาหารทั้ง เครื่องอุปโภคบริโภคต่างๆวัดวา สามารถที่จะดำรงความเป็นพระเป็นวัดต่อไปได้ก็จากบรรดาญาติโยมทั้งนั้น เพราะฉะนั้น การที่ทำแบบนี้ในอีกมุมหนึ่งก็ถือเป็นการได้มีโอกาสได้ตอบแทนพี่น้องซึ่งเรียกว่าเราไม่ได้ระบุว่าเป็นการตอบแทนใคร แต่ก็ตอบแทนผู้ที่ ยังใช้ชีวิตอยู่ในโลกที่ทำหน้าที่ ดูแลพระศาสนา นี่ก็เป็นอีกวาระหนึ่ง นอกเหนือจากการได้ทำเพื่อบูชาคุณแล้วก็ยังมีโอกาสได้ทำ ตอบแทน ชาวโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเมืองไทยของเรา เพราะฉะนั้นที่ไปรวบรวมพระป่ามาหลายแห่ง ทั้งที่วัดป่าบ้านตาด ทั้งที่วัดเหล่านี้ ทั้งที่วัด ที่สุพรรณ สมุทรสาคร ปีนี้ก็มีที่โคราชด้วย ท่านก็ทำ พระป่าท่านก็รวบรวมน้ำใจ จาก ลูกศิษย์ลูกหาญาติธรรมแต่ละแห่งแต่ละแห่ง รวมเป็นน้ำสายเดียวกัน นะวันที่27ก็จะเป็นวันที่เอาน้ำสายเดียวกันนี้แหละ แปรเปลี่ยนเป็นทองคำ นะแปรเปลี่ยนเป็นทองคำ ได้ มากกว่าที่เราตั้งไว้ <coughs> เราตั้งไว้ว่าปีนี้จะเอาเข้าให้ได้ 12.5 กิโลกรัม แท่งใหญ่ เพราะว่าเป็นปีพิเศษเป็นปีที่หลวงตาครบ110ปี ก็เลยคิดว่าจะ นำทองคำบูชาให้ได้แท่งใหญ่กว่าปกติ ปกติเราเอาได้แค่แท่งละ1กิโลกรัม1กิโลกรัม หลายๆแท่ง ต่อปี แต่ก็อยู่ในย่านไม่ถึง 12.5 ละ คราวนี้เรารวมเป็นแท่งใหญ่แท่งที่เท่าที่ในข้างหน้านี่แหละมั้ง นะข้างหน้านี้รู้สึกเขาวัดขนาดมาปริมาตร ความใหญ่โตนี่เท่ากับที่นำเข้าสู่ ท้องพระคลังหลวง แท่งหนึ่งแท่งหนึ่งนี่ทองคำ 99.99 น้ำหนักถึง 12.5 กิโลกรัม ข้าวสารนี่ข้าวสาร1ถุงนี่กี่กิโลฮะ5เหรอ ถ้าใหญ่กว่า5นี่12เนี่ยถุงข้าวสาร12อันนี้ แท่งเล็กๆไงหนักกว่าถุงข้าวสาร12กิโลถือ 12.5 นี่แหละเห็นแท่งเล็กๆเนี่ยแต่ไปยกขึ้นมาเนี่ยแทบไม่ไหวนะ จับขึ้นมาเนี่ยเห็นคนที่เขาจับเนี่ยเขาโอ้โหแขนเขินเขาเนี่ยต้องใช้พละกำลังมากมาย หนักนะทองคำนี่เป็นแร่ธาตุ ที่มีปริมาณไม่มากแต่หนักนั่นแหละนี่แหละถึงได้มีค่า ในขณะที่ในข้าวสารเนี่ย 12.12 กิโลนี่ก็เป็นถุงประมาณนี้แหละมั้งที่เขาขายอยู่ ทั่วไปอันนี้หนักกว่านั้น และปรากฏว่าเรายังได้แถมมาอีก2กิโลปีนี้ เพราะว่า มีครูบาอาจารย์หมู่เพื่อน ท่านว่าเอาเข้าแท่งเดียวโดดๆเนี่ยมัน ดู ว้าเหวเนี่ย <laughs> เพราะฉะนั้นน่าจะมีเพื่อนมีบริวาร อันนี้ก็เลยเพิ่มไปอีก2กิโลเลยเป็น 14.5 กิโลกรัม นี่เราเอาเข้าอย่างนี้ทุกปีทุกปี เป็นการตอบแทนน้ำใจของพระสงฆ์ ท่านไม่ได้ไปทำไร่ทำนา ไม่ได้ไป ใช้ความรู้แบบทางโลกเพื่อที่จะมาประกอบวิชาชีพ ให้เกิดรายได้ประชาชาตินะเขาว่า อันนี้ก็เป็นรายได้ประชาชาติที่มาจากความเสียสละของพระ แต่ไม่ใช่อยู่ในรูปของการทำแบบทางโลก อยู่ในรูปของการบำเพ็ญสมณธรรม เป็นผู้ตัดโลกออกมาแล้ว เป็นผู้ที่ไม่คิดแบบโลก นะแต่พยายามที่จะฝึกฝนอบรมตัวเองคิดแบบธรรม ไม่ได้คิดประกอบวิชาชีพแม้เงินทองที่ได้มาก็ไม่ได้คิดแบบประกอบวิชาชีพ แต่คิดจากการที่มีแล้วเราไม่สั่งสม มีมาได้เพราะว่าเป็นเครื่องทายทาน เป็นการบูชา พระศาสนา เมื่อได้มาแล้ว ท่านสอนให้เราไม่ยึดไม่ติดไม่คล้องในสิ่งเหล่านี้ เงินทองไม่ใช่สิ่งที่เราจะมาติดมาคล้องอย่าว่าแต่เงินทองเลยสิ่งที่เรารักผูกพันที่สุด นะก็คือผู้ที่มีพระคุณแก่เรา ครอบครัวเย่าเรือนลูกหลานของเราท่านก็ยังสอนให้เรารู้จัก ทำความเข้าใจ แล้วสามารถที่จะ ละวางความยึดถือความติดข้องในใจได้แต่ความรับผิดชอบในหน้าที่การงานสำหรับท่านเหล่านี้แล้ว กลับหนักแน่นนะพระพุทธเจ้าพอท่านตรัสรู้ธรรมท่านไม่ได้ลืมพ่อไม่ได้ลืมแม่ ตรัสรู้ธรรมท่านก็ตั้งไว้ ว่าจะต้องไปโปรดพ่อตั้งไว้แน่นอน แต่ทำไมมาอาราธนานิมนต์ คณะนั้นคณะนี้พอมาอาราธนานิมนต์ปุ๊บปรากฏว่าพระพุทธเจ้าแสดงธรรมบวชหมดนะเถอะมาอาราธนาต้องไม่รู้กี่ครั้งเพื่อที่จะไปโปรด พ่อที่กรุงกบิลพัส ปรากฏว่าผู้ที่มาอาราธนานิมนต์ฟังเทศน์ฟังธรรม สลัดละเลยว่างั้นตำแหน่งหน้าที่การงานไม่เอาอีกแล้วไม่มีอะไรเลิศยิ่งกว่านี้แล้ว ตำแหน่งหน้าที่การงานใช้ได้แค่ชั่วชีวิตหนึ่ง แต่ธรรมะของพระพุทธเจ้าเป็นอมตะธรรม ใช้ได้ทั่วตลอดอนันตกาลไม่มาเวียนว่ายตายเกิดไม่ต้องมาทำมาหากินดิ้นรนต่อสู้ชีวิตครั้งแล้วครั้งเล่าเกิดแล้วตายเล่าอยู่อย่างนั้นเนี่ยเพราะฉะนั้นสลัดทิ้งหมดเลยไม่มีความเสียดายอะไรอาวรณ์ในตำแหน่งหน้าที่ในครอบครัวเย่าเรือนในลูกในหลานในบ้านในเมืองที่ตัวเองเคยอยู่พอมาอาราธนานิมนต์ปุ๊บบวชหมดเพราะงั้นจนกระทั่งถึงใครนะ ที่เป็น ผู้ที่เกิดพร้อมพระเจ้าหรือไงนะหลวงพ่อนะเป็นมหาอมาตย์ <laughs> นะนี่อันนี้เรียกว่า แม้จะบวชยังไงก็ต้องอาราธนานิมนต์มาให้ได้นะนั่นนะท่านถึงได้เสด็จ มาได้ทำไมท่านถึงมายากหน่อยเพราะว่าไม่ได้มีแต่พ่อ มีแต่พระญาติพระวงศ์ มีแต่ญาติพี่น้องซึ่งล้วนแต่เป็นญาติผู้ใหญ่ เนี่ยยังมีทิฏฐิมานะโอ้ยเด็กเมื่อวันซืนเห็นเพิ่งเกิด เมื่อ ไม่เท่าไหร่ นะเพิ่งจะแต่งงานไม่เท่าไหร่เพิ่งจะอะไรจะมามีธรรมะสูงอะไรปานไหนอย่างนั้นจะมาเทศอะไรได้ เมืองอื่นเขาศรัทธาแต่เมืองนี้นี่เห็นมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยเลยกลายเป็นทิฏฐิมานะ อย่าเข้าใจว่าคนที่ใกล้ชิดติดพันกันมานี่จะเกิดความเลื่อมใสได้ง่ายไม่ใช่พระพุทธเจ้าต้องแสดงยมกะ นะต้องดัดว่าก็เถอะ <laughs> ดัด ไปเหาะเหินเดินฟ้าให้เห็นแล้วก็โปรยฝุ่นลงมาทิฏฐิมานะว่าเราเนี่ยเป็นผู้ใหญ่กว่าเราต้องนับถือกันตามอาวุโสถูกต้องนะเถอะแต่สำหรับกรณีนี้ท่านเป็นพระพุทธเจ้าแล้ว มีพุทธประเพณีเกิดขึ้น เพราะนั้นท่านก็ต้องเรียกว่า ดัดญาติพี่น้องพอโปรยฝุ่นลงมาใส่ตัวเท่านั้นโอ้ทิฏฐิมานะก็สลายไปเพราะถือเรื่องเชื้อชาติเรื่องเลือดเรื่องญาติวงศ์ลำดับชั้นเนี่ยถ้าเป็นสมัยก็เรียกว่าเป็นอะไรเป็นชั้นนั้นชั้นนี้ชั้นโน้นสูงกว่าชั้นนั้นต้องไล่เลียงตามลำดับ ซึ่งพระพุทธเจ้าท่านก็สอนตรงนี้แหละดัดตรงนี้ ในที่สุดแม้แต่ท่านไปบิณฑบาตพ่อก็รับไม่ได้อุ้ยเราเป็นตระกูลกษัตริย์ทำไมอยู่ๆไปเดินขอทาน ตามบ้านตามเรือนชาวบ้านอาหารก็ไม่ได้เป็นอาหารที่เลิศเหมือนกับอาหารในรั้วในวังของเรานิมนต์นิมนต์กลับนิมนต์กลับเห็นไหมนี่ พระท่านคิดแบบเดิม เพราะฉะนั้นเมืองนี้เลยเป็นเมืองที่ท่านจะต้องใช้เวลาในการที่จะต้องบ่มเพาะแต่เมืองอื่นเนี่ยตั้งแต่พระเจ้าพิมพิสารนิมนต์มา เรียกว่าถวายวัดแรกเลยถวายเมืองทั้งเมืองให้เป็นดินแดนแห่งการประกาศพระศาสนาเลยคือแคว้นมคธอย่างนั้นนี่ เมืองนั้นเมืองนี้เมืองโน้นเขาเคารพแต่เมืองที่เป็นพระญาติพระวงศ์ของตัวนี่อันนี้แหละเนี่ยเพราะความที่ถือเพราะความที่เห็นมาแต่เล็กแต่น้อยไม่เชื่อ ยังไม่เชื่อว่าจะมีธรรมอะไรมาจากไหนอย่างไรเพราะฉะนั้นพระเจ้าจึงต้องแสดงพุทธประเพณี นี่อริยประเพณี ของ ประเพณีของความเป็นพระพุทธเจ้าประเพณีของความเป็นผู้สิ้นกิเลส อันนี้เพราะนั้นแต่นี่แสดงให้เห็นว่าท่านไม่ลืมพ่อ ในที่สุดก็โปรดพ่อได้ผลพ่อสำเร็จธรรม ถึงขั้นที่สำคัญเลยสำเร็จธรรมถึงขั้นสูงเลยนะเป็นพระโสดาบันเป็น ต่อมาก็เป็นพระอนาคามีแต่ก็ยังเป็นพระมหากษัตริย์อยู่ ยังไม่ใช่ว่าพอตรัสรู้ธรรมถึงขั้นนี้ ความคิดความอ่าน แบบทางโลกหมดสิ้นแล้วนะสำหรับพระอนาคามี ไม่ได้ติดไม่ได้ข้อง ในสิ่งใดแล้ว เตรียมที่จะ ขึ้นสู่ขั้นสูงสุดคือมรรคผลนิพพานเท่านั้นคือพระนิพพานเท่านั้น ติด ขั้นสุดท้ายเพราะขั้นพื้นฐานแบบเราท่านเนี่ยไม่มีความคิดแบบโลกอีกต่อไปแล้ว แต่หน้าที่การงานยังมีท่านก็รักษาบ้านรักษาเมือง นั่นแหละ นี่เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านก็ไม่ลืมพ่อไม่ลืมแม่ขนาด ผู้ที่ตัดความผูกพันทั้งปวงออกแล้วแต่ท่านไม่ได้ตัดความขาดความรับผิดชอบบุคคลใดที่มีคุณแก่เราที่ทำคุณแก่เราจะต้องถือเป็นธุระหน้าที่ท่านไปโปรดพ่อไปโปรดแม่เห็นไหม เนี่ยไปโปรดญาติวงทั้งหลายซึ่งเคยอุปการะค้ำชูเลี้ยงดู ให้ ความช่วยเหลือในเรื่องนั้นเรื่องนี้มาแต่เล็กแต่น้อยต้องมีเนี่ยท่านก็โปรดท่านทำหน้าที่ได้สมบูรณ์ เนี่ยเพราะฉะนั้น สิ่งเหล่านี้ ก็เป็นสิ่งที่มาสอนพวกเรา สงสัยเหรอในเมื่อองค์หลวงตา บ้านเมืองก็มีคุณแก่ท่านนะ พ่อแม่พี่น้องก็ยังอยู่ทางโลกอยู่แล้วได้รับความกระทบกระเทือนท่านก็ถือเป็นกิจธุระหน้าที่ที่ช่วยในสถานะในรูปแบบของท่านแต่มาจากน้ำใจเดียวกันช่วยด้วยความติดความข้องความยึดความถือ ไม่ใช่แล้วก็ช่วยเหมือนที่พระพุทธเจ้าเคยช่วยพระญาติพระวงศ์ ติดตามมาเทศนาว่าการ นี่ตอนนี้มีช่วงนักศึกษาเข้ามาภาวนาเนี่ยเขาไปเห็นข้อความที่อยู่ในโลกออนไลน์หรือไงเขานะเขาว่า เคยสังเกตไหมว่า มีแต่คนที่มีเงิน ที่คิดว่าเงินไม่สำคัญ ก็คือคนที่จะคิดว่าเงินไม่สำคัญเนี่ยต้องมีเงินซะก่อนเนี่ยเขาว่านะ พระพุทธเจ้าเป็นพระพุทธเจ้าได้เพราะพระองค์เป็นเจ้าชายมาก่อนอันนี้เป็นสิ่งที่ เรียกว่าเป็นกระทู้เหรอหรือเป็น คำข้อเสนอขึ้นมาเผื่อใครจะมีความเห็นอย่างไร อันนี้ในมุมมองของคนก็เลยมองว่าคนที่จะ มีเงินเท่านั้นถึงจะเห็นว่าเงินไม่สำคัญเพราะฉะนั้นคนที่ไม่มีเงินเนี่ยไม่มีทางคิดแบบนี้ได้ นะ พระพุทธเจ้าเป็นพระพุทธเจ้าเพราะว่าเป็นเจ้าชายคือมีมาหมด ด้วยความที่มีมาหมดจึงสามารถสละได้อันนี้คือความคิด เขาไม่รู้ว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยกว่าที่จะเป็นพระพุทธเจ้าได้ไม่ได้ คิดชาติเดียว นะต้องสั่งสมความตั้งอกตั้งใจ ปรารถนาที่จะเป็นพระพุทธเจ้าในภพชาติก่อนหน้านี้มาตลอด คิดอยู่ในใจนี่เท่านั้นเท่านี้อสงไขย เนี่ยพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์นี่ คิดยาวสั้นไม่เท่ากัน ถ้าเป็นประเภทที่เด่นทางปัญญา นะเด่นทางปัญญาปัญญาธิกะอันนี้ใช้เวลาน้อยกว่า ถ้าเป็นประเภทอะไร วิริยาธิกะหลวงพ่อมีปัญญาธิกะวิริยาธิกะแล้วก็อะไร แล้วก็อะไรอีกอันหนึ่ง <laughs> นะ พระพุทธเจ้าประเภทเด่นทางปัญญาอันนี้ใช้เวลาน้อยเพราะท่านมีปัญญามาก นะประเภทที่มีความภาคความเพียรทุ่มเทอันนี้ใช้ความเพียรออกหน้าอันนี้จะใช้เวลามากอันนี้เนี่ยมีพระพุทธเจ้าเนี่ยมี ปัญญาธิกะวิริยาธิกะแล้วก็อะไรอีกอันหนึ่งเนี่ยนะเป็นพระพุทธเจ้าที่ประเภทสร้างบุญญาบารมีมากน้อยไม่เท่ากันนะอันนี้ นี่พระพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นที่ท่านสร้างมาคืออะไรท่านทั้งความปรารถนาที่จะเป็นพระพุทธเจ้าเก็บไว้ในใจ นะทั้งหมดทั้งสิ้นที่ทำเพื่อที่จะขอเป็นผู้สิ้นกิเลสด้วยตัวเอง ไม่ต้องให้ใครมาสอนเราจะสอนเราเอง เราจะแก้ปัญหาในชีวิตของเราด้วยตัวเราเอง เราจะพ้นทุกข์จากการเวียนว่ายตายเกิดด้วยตัวเอง อันนี้คือความมุ่งหมายของพระพุทธเจ้าตั้งความปรารถนาไว้แล้วในใจ แล้วต่อมาก็เอ่ยเป็นวาจา เอ่ยเป็นวาจาคืออธิษฐานในใจมาตลอดยาวขนาดนี้ แล้วถึงขั้นเปล่งออกมาเป็นวาจาเปล่งออกมานี่คือคนได้เห็นแล้วคนได้ยินได้ฟังแล้ว ว่าปรารถนาแบบนี้นะปรารถนาแบบนี้นะยังอีกยาวนานไม่แพ้กัน นะแล้วกว่าจะพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งพระองค์ใดจะมาพยากรณ์ ผู้นี้ เคยตั้งความปรารถนาไว้ยาวนานมาก เคยกล่าวเป็นคำความอธิษฐานว่าขอเป็นพุทธเจ้าอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นไว้ยาวนานมาก นั่นแหละคำอธิษฐานของเขาคำกล่าวของเขาจะเป็นจริงขึ้นมาได้แล้วนะนั่นนะ นี่เพิ่งจะมาถูกพยากรณ์ขึ้นมาจากพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าพระองค์นี้ก็พยากรณ์พระพุทธเจ้าพระองค์ถัดไปก็พยากรณ์องค์ถัดไปก็พยากรณ์หลายพระองค์นะว่างั้นเถอะนี่กว่าจะมาเป็นได้ คนที่คิดแบบนี้ทุกภพทุกชาติอย่างหนักแน่น นี่ เงินไม่สำคัญ ชาตินี้ก็คิดว่าเงินไม่สำคัญสละออกบวชเพราะนั้นไปอ่านดูในประวัติของพระพุทธเจ้าสละ ราชสมบัติออกบวชเยอะแยะไปหมด เป็นกษัตริย์แล้วก็ออกบวช เป็นชาวไร่ชาวนาออกบวช เป็นคนธรรมดาสามัญออกบวชเป็นกระทั่งนายพรานฆ่าสัตว์ก็ยังมี เป็นโจรก็ยังมีนะพระโพธิสัตว์บางชาติเพราะชีวิตมัน ไปในทิศทางที่ผิดในเริ่มต้นเกิดมาไม่ได้สมบูรณ์ มีปัญหามีอุปสรรคเพราะฉะนั้น ไม่ว่าจะมีปัญหาอุปสรรคแต่ความตั้งใจเหล่านี้มีเพราะฉะนั้นในช่วงเวลาที่ยังคิดยังไม่ถูกแล้วมีสิ่ง มากระตุ้นเตือนให้เกิดความคิดว่าเฮ้ย เราไม่ควรทำอย่างนี้เราไม่ควรจะใช้เส้นทางแบบนี้ออกบวชออกบวชเนี่ยมีมากมาย นี่แหละเพราะฉะนั้นแม้กระทั่งเห็นไหม เรียกว่า ไม่ว่าจะเกิดมายากดีมีจนก็มีความปรารถนาแบบนี้เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำให้ท่านเห็นว่าเงินไม่สำคัญนะคือปัญญาคือปัญญา ไม่ใช่คือความมี ถ้าความมีเงินและทำให้เห็นว่าเงินไม่สำคัญป่านนี้เศรษฐีทั้งหลายเนี่ย เป็นผู้ที่สละเงินกันหมดแล้วอันนี้เศรษฐีทั้งหลายนี่มีแต่ได้ยินหลวงตาเทศมี10อยากได้100มี100อยากได้พันมีพันอยากได้หมื่นอยากได้แสนอยากได้ล้านอยากได้10 ล้าน100 ล้านพันล้านไม่จบไม่สิ้นไม่พอเพราะฉะนั้นมีเท่าไหร่ก็เลยกลายเป็นคนจนอยู่อย่างนั้นนะในขณะที่ผู้ที่เป็นเศรษฐีแท้ก็คือมีแล้วพอมีเท่านี้ก็พอพอเท่านี้ นะไม่ได้แสวงหาให้ไปเกินกว่านี้ไม่ได้แบกภาระหนักจนเกินไปมีความพออยู่ในทุกขั้นทุกตอน ความพอในเท่านี้มีเท่านี้ก็พอในเท่านี้บังเอิญมีมากไปกว่านี้ก็พอเท่านี้ การได้มาคือสิ่งที่ เรียกว่าเป็นส่วนเกิน เหมือนพระเนี่ยท่านสอนให้ใช้ผ้าสามผืน สิ่งเกินกว่านั้นท่านใช้คำว่าอติเรกลาภ เป็นสิ่งที่เกินกว่าเห็นไหมท่านสอนพระเราเพราะฉะนั้นท่านสอนให้พระเราทำใจให้พอเท่านี้พอเท่าที่เรามีเท่านี้ฉันในบาตรเท่านี้พออาหารที่บิณฑบาตเท่านี้พอส่วนเกินกว่านั้นอติเรกลาภอย่าติดอย่าข้องอย่าภูมิอกภูมิใจอย่าดีอกดีใจว่าโอ๊ยเรานี่ช่างบุญญาบารมีมากมายไม่ให้คิดอย่างนั้นเลยเห็นไหมนี่ท่านสอน เพราะฉะนั้น ไม่ใช่ว่าจะต้องเป็นผู้มีเงินจึงจะคิดได้ว่าเงินไม่สำคัญ ไม่ใช่ว่าจะเป็นพระพุทธเจ้าเพียงเพราะเป็นเจ้าชายไม่ใช่เพราะทุกภพทุกชาติท่านตั้งความปรารถนาเป็นพระเจ้ามาหมดไม่ว่าจะเกิดเป็นอะไรแม้กระทั่งเกิดเป็นสัตว์ก็ยังตั้งอกตั้งใจแบบนั้นเนี่ยบางชาติท่านเกิดเป็นงู เนี่ยเป็นงูที่ตั้งใจจะรักษาศีลเพราะฉะนั้นโดน ทำร้ายโดนรังแกโดนทำอะไรให้เจ็บ ก็ไม่โกรธไม่เคือง เนี่ยมีอยู่ในประวัติผู้ที่เป็นผู้ฝึกก็คือ ตอนนั้นในชาตินั้นคือเทวทัตคือทำร้ายสารพัดอย่าง จนเกือบตายหรือตายนี่แหละนะไปดูในประวัติเนี่ยมี นี่ตั้งสัจจะอธิษฐาน นะที่จะรักษาศีลให้มั่นคงไม่ให้โกรธสามารถที่จะเล่นงานได้ในชั่วพริบตาเพราะมีพิษมากมาย อันนี้ เรียกว่าคนหนึ่งเป็นหมองูคนหนึ่งเป็นงูเพราะนั้นเอามาทรมานเอามาทำให้คนให้เห็นว่าข้าเนี่ยเก่งมากเป็นหมองูที่เก่งมาก อันนี้นี่ไม่เก่งอะไรเลยว่างั้นเถอะถ้าใช้พ่นพิษนะแสดง ฤทธิเดชออกมาเนี่ยเสร็จเลยหมองูตายทันทีแต่ท่านตั้งใจรักษาศีลมากกว่าเลยยอมเป็นเหมือนเด็กน้อยงูน้อยให้เขาเอามาเล่นเอามาทำร้าย นั่นนะมีอยู่ในประวัติเห็นไหม เพราะฉะนั้น สิ่งที่อยู่ในใจของท่านต่างหากที่ทำให้ท่านเห็นว่าเงินไม่สำคัญไม่ใช่แค่เงิน สิ่งแม้กระทั่งชีวิตของท่านเอง ยอมรักษาศีล ไม่ให้ผิดศีลเลยตายดีกว่านั่นแหละถ้าจะถึงขั้นนี้ยอมตายอย่างนี้แหละเนี่ยถึงขั้นที่จะผิดถึงขั้นจะไปฆ่าใครทำร้ายใครไม่เอา ยอมเสียสละชีวิตได้เพื่อรักษาศีลยอมเสียสละชีวิตได้เพื่อรักษาธรรม เนี่ยเพื่อรักษาการบำเพ็ญภาวนาเพราะนั้นสงสัยไหมที่พระเจ้านั่งอยู่ต้นโพ ท่านบอกว่าไงเราภาวนามา ทรมานร่างกายตัวเองมาขนาดนี้ยังไม่บรรลุธรรม เอาละวันนี้เราจะนั่งอยู่ใต้ต้นโพต่อให้เลือดให้เนื้อ เนี่ย แห้งเหือดตายไปต่อหน้าต่อตาเราจะไม่ลุกจากที่นั่งนี้เนี่ยเห็นไหมนี่คือท่านสละตายได้ จะเอาการนั่งครั้งนี้เป็นการนั่งครั้งสุดท้ายในชีวิตเนี่ยลองดูซิว่าจะทรมานไหม เนี่ยพวกเราลองดูนะไม่ต้องถึงขนาดสละชีวิตอะสละว่าจะลองนั่งท่านี้ให้ได้สัก2 หรือ 3 ชั่วโมงดูซิเป็นยังไง ดูซิว่ามันจะร้อนจะเจ็บปวดอะไรบ้างนั่นแหละเนี่ยท่านได้ปัญญาจากสิ่งเหล่านี้ท่านเอาความร้อนความยึดความถือในร่างกายที่เกิดขึ้นเนี่ยว่าร่างกายนี้ความเจ็บความปวดเหล่านี้คืออันเดียวกันกับกายเราเลย จริงหรือเปล่าเนี่ยท่านเอาเหล่านี้แหละมาพิจารณาเพราะนั้นอย่าไปบอกว่าท่านคิดว่าเงินเนี่ยไม่สำคัญเลยชีวิตของท่านขาแข้งของท่านที่เจ็บปวดท่านก็มองพิจารณาให้ไม่สำคัญให้ได้ ถ้าเป็นภาษาพระท่านเรียกสติปัฏฐาน พิจารณาเอาสติปัฏฐานไปตั้งอยู่ ที่เวทนาความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นความสุขความทุกข์ที่เกิดขึ้นจากร่างกายท่านเอาสติไปตั้งแล้วพิจารณาว่าเป็นเราจริงหรือเป็นของเราจริงหรือนี่พระพุทธเจ้าที่ท่านเอาเรื่องสติปัฏฐานเอากายเวทนาจิตธรรมให้พิจารณาด้วยความมีสตินะนั่นนะท่านก็ได้จากการที่ท่านบำเพ็ญภาวนาในครั้งนั้นนะเนี่ยท่านดูลมหายใจพอท่านนั่งแล้วดูลมหายใจคือดูกายเนี่ยเกิดความทุกข์ความเจ็บแสบปวดร้อนที่เกิดขึ้นเนี่ยจากเลือดจากลมที่มัน ผิด เพราะเราอยู่ในท่าเดียวตลอดนี่เวทนาเนี่ยจิตเนี่ยการพิจารณาจิตของเราไปคล้องกับกายอย่างไรบ้างไปคล้องกับเวทนาอย่างไรบ้างเนี่ยท่านพิจารณา พิจารณาแยกออกจากกันหลวงตาใช้คำว่าแยกธาตุแยกขันธ์เนี่ยต่างอันต่างจริงก็คือกายก็คือกายมีจริง แต่ไม่ไปพัวพันกับเวทนาเวทนาก็มีจริงความเจ็บแสบปวดร้อนมีจริงไม่ไปพัวพันกันจิตของเรามีอยู่จริงความรับรู้ในเรื่องเหล่านี้มีจริงไม่ใช่คนตายไม่ใช่กายของคนตายกายของคนตายตั้งอยู่อย่างนั้นก็เฉยไม่รู้อะไรไม่ปวดแสบปวดร้อนอะไรเพราะฉะนั้นจิตก็มีอยู่จริงแต่ไม่ไปคล้องไม่ไปแวะไม่ไปยึดมั่นถือมั่นซึ่งกันและกันจะเป็นอย่างนี้ได้อย่างไรต้องอาศัยสติและปัญญาพิจารณาอย่างเข้มแข็งเลยนะจึงจะ เข้าใจในเรื่องเหล่านี้ได้นั่นนะนี่ที่หลวงตาท่านมักจะเทศนี่คือสิ่งที่พระเจ้าท่านตรัสรู้เพราะฉะนั้นแม้แต่กายของท่านท่านยังมองว่าไม่ใช่เป็นสิ่งที่สำคัญเพราะฉะนั้นเงินมันภายนอกไกลโพ้นเลยทรัพย์สมบัติต่างๆภายนอกชีวิตอยู่กับเราแท้ๆร่างกายอยู่กับเราแท้ยังพิจารณาอย่างนี้ได้เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นเจ้าชายนะไม่จำเป็นจะต้องมีเงินก่อนนะมีชีวิตแล้วเนี่ยพิจารณาได้ทุกคนทุกคนจึงสามารถทำสติปัฏฐานได้ เมื่อเราสามารถวางแม้กระทั่งร่างกายได้เงินทำไมจะวางไม่ได้ หลวงตาท่านมาเกี่ยวข้องกับเงินกับทองด้วยความเข้าใจแบบนี้หมดแล้วเพราะท่านพิจารณาเรื่องเหล่านี้จนทะลุทะลวงแล้วเงินจึงไม่ได้สำคัญสำหรับท่านแต่สำคัญสำหรับพวกเราที่ยังต้องใช้ชีวิตอยู่ต่อไป สำคัญสำหรับบ้านเมืองที่ยังต้องอยู่ต่อไปด้วยเหตุเหล่านี้แหละจึงเป็นเหตุที่แม้เงินไม่สำคัญแต่ก็สำคัญสำหรับพวกเราในวัดของเราก็เลยต้องทำอย่างนี้ทุกปีไปนะวันที่ 27 เมษายนก็ขอพวกเราไปได้ไปไปไม่ได้ติดตามดูทางช่อง สื่อของหลวงตาสื่อทีวีหลวงตาวิทยุหลวงตาสื่อแอปพลิเคชันเนี่ยไปอะไร QR code นะใครมีไปทาบโทรศัพท์มาปุ๊บขึ้นมาโหลดมาได้เราสามารถติดตามได้เอาละสมควรแก่เวลา
รับพร ยะถาวริวหาปูลาปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุสังกปาจันโทปนารโสยะถามณิโชติละโส ยะถา
สัพพิ ติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเต ภวัตวันตรายโย สุขี ทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธัมมา วันทันติอายุวันโน สุขัง ภาลัง
สัพพพุทธานุ
นุภาเวนัสัพพธัมมานุภาเวนัสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังตินังรัตนานังอานุภาเวนะจตุราสีติสหัสสธัมมขันธานุภาเวนะปิตกันตยานุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโรคาสัพเพเตภยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปันทวาสัพเพเตตุนนิมิตตาสัพเพเตอวมังคลาวินาสันตุอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกพลวัฏโกวนวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทาทุกขโรคภยาเวราโสกาสันตุจุปันทวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตชะสาชยสิทธิธนังล พังโสทีภะคะยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุฒิจยสวาสตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทาโสทีภวันตุเต